มาดูชายใหญ่ครับ ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่โอ้สองรอบแล้ว โยกหน่อยโยกหน่อย หักหมดหักหมด หักหมดครับหักหมด อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ้าวเทเลย ดันลงไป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 อีก ระวังรถกระบะเขานะลูกพี่ ตีฝาท้ายตั้ม ไม่รู้ละ มันอยู่คนเดียววันนี้ ใครไม่มันไม่รู้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ชายใหญ่ครับ สับโดด ไปแล้วโอ้โหโอ้ โหไปใหญ่เลยไปใหญ่เลย เสียงยังไม่หมดเสียงยังไม่หมดโอ้มีโดดหลุมโดดหลุม โอ้แรงมากแรงมาก อ้าวไปจอดข้างทางครับ ไปยังไม่ถึงไหนเลยไปจอดข้างทางซะแล้ว ล็อกเหลืองมาแล้วครับล็อกเหลือง ถึงจุดหมายครับ ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่อื่นครับผม ตรงนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทีมงานซอภูทอง นะครับรถดำซิ่งวิ่งลูกรังวันนี้ มันหมานครับ มันหมานทุกท่านมันหมานทุกคนมันหมานทุกคัน ตี๋เล็กสายมันสวัสดีครับ